มา
มาครับผมมา
ที่ที่คุณเคยที่เราคุ้นเคย
ใช่ครับผม
อันนี้ก่อน
อะไร
อะไร
อะไรเขาไม่รู้โอ้ยเอ้ยเสียหมดแล้ว
โอ้ย ไม่ตลกแล้ว
โธ่เอ้ย
เอางี้ก็เดี๋ยววันนี้
อ่ะโอเค ครับ
ก่อนที่เราจะคัดเด็กๆเข้าไป ด้านหน้าสนามนี่แต่ว่ามันเยอะเกินไปไงเราต้องคัดให้เหลือไม่เกิน15
ครับ นี่
คน
15 คน
15 คน
รวมพรุ่งนี้ด้วยอีกวันหนึ่ง
ใช่พรุ่งนี้ก็คือวันนี้มัน10 กว่าคนแล้วเลยมีพรุ่งนี้อีกน่าจะประมาณ20
ครับ
คนแหละเราก็คัดออกพรุ่งนี้ได้คัดออกแน่นอน5 คนแต่วันนี้เราจะยังไม่สอนผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยดูคลิปเรามาแล้วก่อนที่
ครับผม ใช่ครับ
จะมาสมัคร
ก็น่าจะทำการบ้านมาแล้วพอสมควร
ใช่แต่วันนี้เราจะดูทรงแต่ละคนจะมาให้ขับรถให้ดู
ครับ แต่ผ่านการกระจุยกระจายสนามเมื่อกี้มาแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาพี่ใช่
เมื่อกี้แล้ว เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะให้ หมี ขับให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมยังจำได้ไม่ขี่นาน ยัง ลืมแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูหมีนะครับผม ออกตัวให้ดู
เสียกันออกเลย
เอาทรง ทั้งทรงแล้วก็ออกตัวเลยเรามาดูว่าน้องๆทุกคนเขาจะไหวพริบในการดูคลิปนี้ขนาดไหน
ครับผม
I've been turning up my grind. I'm just trying to get what's mine.
โอ้ดูทรงท่านั่งอย่างนี้เลย
Baby, no, I tell no lies.
ดูท่านั่งดูท่านั่ง
Not the type to talk online. I'm the type to run up bitches, not the type to call up bitches. Cairo get a 50, 50, take my shot and never miss. Damn, I feel so blessed. I've been so ballin'. Bitches want my sex tape, can't stop calling. Some of y'all are feeling cause your heart and mine is still was like. Fuck all you been feeling me, I have got platinum on my mind.
เออ
Yeah, people try to tell me that I
เมื่อกี้
เรา
can't do this, bro.
ดูหมีแล้วเอาทีมอาร์มหน่อยเอาทีม
แข่งมีรอบเดียว
Niggas don't even know me, bro.
อาร์มหน่อยไปทีมอาร์มหน่อย
เฮ้ยนะบินโชว์เขาอีกสักรอบ
So,
ไปโชว์ไอ้
me and Habs, we
หนู ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ โอ้ไม่ได้กลับลานไม่ได้กลับลานโอ้
สำหรับตัวสุ่มของเรานะครับผมตอนนี้เราก็เลื่อนเวลามาจับเป็นวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับรางวัลใหญ่สุดก็คือจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมรวมมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทนะครับผมรวมทั้งหมด 50 รางวัลนะครับผมซึ่งรางวัลใหญ่สุดนะครับผมจะเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับผมและทีมงานสายชิวจะไปส่งให้ถึงที่นะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่สแกนบาร์โค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับผมแล้วไปบอกแอดมินนะครับผมว่ามาสมัครซื้อตัวสายชิวครับผมหรือว่ากดฝากเงินไปแค่ 200 บาทนะครับผมก็จะได้มา 1 ตัวนะครับผมและเราจะมีรางวัลประจำปีนะครับผมก็คือแจกรถใหญ่นะครับผมเป็น Suzuki Swift นะครับผมมูลค่า 500,000 กว่าบาทนะครับผม รีบๆนะครับผมสมัครเยอะนะครับผมยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับเยอะนะครับผม
Feeling me and Habs got platinum on our minds. Yeah, people try to tell me that I can't do this, bro. Niggas don't even know me, bro. So
ให้อีกทีหนึ่งวันนี้เรามาโชว์ซีซั่น2แล้วอย่าให้ซีซั่น2ต้องมาโชว์เรา
ไหนโชว์ให้น้องๆเขาดู เรารุ่นแรกโอ้โหก็บอกรุ่นแรกอะไรอย่างงี้วะพี่ไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย นี่
ยัง
บินไปเลยยังบินคือเก่า
<laughs> พี่นะ มานี่เดี๋ยวตัว
มาโชว์เขาหน่อยดิ
นี่ที่แข่งกับบนบี อย่าตัก อ่ะ จัดให้ดูหน่อย
ไม่เอาเล่นน้ำด้วย เอาเถิด เอ้
เอ
ย้
ย
เอ้ย
ตะเลิดตะเลิด
ทำไมวันนั้นมันไม่ออกแบบนี้วะพี่
เสียเงินปิ๊บเลยกูวันนั้น ออกอย่างนี้แหละเฮ้ยหายไปเลย
ครับผม ไม่มีใครไม่เข้าใจไหมครับ
วันนี้ให้ดูเฉยๆจะไม่บอกจะยังไม่บอกแต่อยากดูทรงไง
ให้ดูทรงเหมือนเดิมเอาเมื่อกี้แบบเต็มที่อันนี้ เราให้ลองแล้วในดิน
อ่ะผมเอางี้ดีกว่าอยากเห็นใครอยากขับก่อนมาผมอยากเห็นเลยใครอยากขับก่อน
ให้ขับทุกคน
ได้ขับแน่นอน
อ้าวใส่หัวมาสมัครเป็นตัวขับจะใส่หัวได้ยังไง
คือวันนี้เผื่อน้ำมันไม่พอไม่ได้ขับนะ
มาใครคนแรกมาเดินมาเลยเดินลงมาอะไรยัง
ใคร เฮ้ยเฮ้ยนี่
มาเอา
โอ้ยออกใจเลยนี่ต้องอย่างนี้ชอบอ่ะเลือกคันไหนชอบดูทรงให้ดูทรงเลยอยากขี่คันไหน
ใครจะใครเอา ให้ชี้เลยอ่ะคันไหนได้หมด
มา
มา ให้ลองชูดก่อนนะรถนี้อันตรายจริง
ให้ลองชุด
ลองก่อนลองดูทรงก่อนลองดูคันเร่งดู หมวกเอาหมวกมาโอเคเอาใส่หมวกหน่อย
โอ้สภาพหมวก
You're listening to DJ PP.
มั่นใจมาเต็มร้อย อันนี้คือครั้งแรก ผิดพลาดไม่เป็นไรไม่มีผิดพลาด มา
ตัวจี๊ดสาดิ
เราเหมือนกับเริ่มวนกลับมา
ใช่ วนลูปกันมาอีกรอบนึงแล้วหวาดเสียวร้องเฮ้ยกันเยอะ
เฮ้ยเนี่ยใครไม่ได้ขับคือไม่ได้ขับเลยฝนตกเลยนะ อ้าวฝนมาแล้ว คันแรกสวยเพราะว่ารู้จัก
เกือบตายอ่ะ
ลอย ได้อยู่มีได้อยู่ด้วย มีถามพี่ด้วยว่าได้ไหม
สายชิวพวกก็บิดหมด ดูดกันมีแต่ดึงสด และฟรีไม่มีแลบจด อย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบ สายชิวพวกก็บิดหมด ดูดกันมีแต่ดึงสด และฟรีไม่มีแลบจด
เอาเลย
พวกกูแค่เล่นสนุกถ้ากูหลับไม่ต้องปลุกที่กูลอยเพราะกูหลุดเอากันให้สุดมากันให้หลุด พวกกูแรปกันอย่างไว
อ่ะ
เจอกัน
ขออีกสองคนพอขออีกสองคนครับแค่สองคนมา
มาใครมั่นใจใครมั่นใจ
ไป มาดิมาเร็วๆเลย
โอ้ยน่าอยาก
มา
Okay, are you ready? Well, baby, put it on.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมบอกน้องๆแล้วนะครับ เก็บเลยเก็บเลย
ไส้แตก
ดูบ่อดิ
โอ้ไส้แตก นี่ครับของจริงมันจะเป็นแบบนี้
ทีหลังอุ้ยน่ากลัวไม่ตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดสีเลยยังไงก็อย่างนั้นเด้อเบิกทีละชิ้นเอา มา เหลืออีกคนนึงอ่ะมาเก็บเลย เก็บคันนี้
ยืดขาก่อน
เราดึงลุกก่อนพี่
พับขาก่อน
เหยียบขาไว้ อ่ะโอเคเดี๋ยวพองี้ก่อนนี่แหละครับผมเหตุผลมันต้องแบบ
นี่แหละใช่
มีการสอนแล้วบางคนดูคลิปผมนะก็จะพูดว่ากูอยากไปขี่กูอยากไปไม่ต้องมานี่หรอกบางคนเนี่ยพิมพ์เนี่ยไม่ต้องสอนหรอกนี่อันนี้คือ
ใช่ อืม นี่คือวันแรกที่เราเจอกันเลย
ที่ไม่ได้ผ่านการสอนที่มีทริคอะไรเลย
ครับผมมันจะเป็นแบบ
เป็นไงถามความรู้สึก
ก็ อยู่ที่ความสมัครใจที่เราถามแต่เมื่อกี้นะครับก็อย่างว่า
ผมบอกเลยนะครับผม
จะได้เห็นว่ารถเครื่องมันแรงขนาดไหน
ก็เอาเป็นว่า พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าถามเหมือนจะใครจะถอนตัวไหมผมถามก่อนดีกว่า ผมจะให้ตอบตอนนี้เลยคือพรุ่งนี้
หันไปหลังหันไปหลังไม่ใครถอนตัวไหมถอนตัวไหมครับ
มีใครถอนตัวไหมหันกล้องเร็ว
มีใครกลัวไหมไม่มีใครถอนตัว
มีใครถอนตัว ถอนแล้วมีเงินงอ
ยัง
เอายกครับ เฮ้ยบักเลียกนั่นถอนเนี่ย
เดี๋ยวจะไปถอนบ้านพี่ไปถอนบ้านพี่คนละถอนกัน
เด็กตั้งสแตน มาตามทีมงานพวกเราโค้ชมานั่นก็เอาเป็นว่า
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเราจะมา ต้องสอนแล้วแหละ
ครับ
นี่เรามาดูจะเริ่มทริคแล้วต่อไปเราจะไม่พลาดอย่างนี้
ครับผม
อันนี้คือผมอยากให้ลองขับ ตามแบบที่แบบเราคิดว่าเรามั่นใจขับได้อะไรเงี้ยเห็นไหมสรุปแล้วรถแข่งกับรถที่เราใช้บนท้องถนนหรือว่าขับเล่นของเรามัน
เหมือนกันไหมไม่คิดว่าเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมไม่มีใครถ้าใครจะถอนตัวไม่ต้องมาก็ได้ผมจะมีการสอนก่อนสอนเสร็จแล้วก็จะมีการขับจริง
ครับผม
เฮ้ยแล้วรถกูจะทำทันไหมนี่
ทัน
โอ้ของเราทันพี่
ทันยังไงทันเราทำทันแน่นอน
แต่ตอนนี้มีเล็งๆไว้แล้ว เล็งๆไว้
โอเคเอาเป็นว่า เอาหัวนี้เข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะ
ยัง ไหวไหมไหวไหมโอเคโอเคได้
ไป โอเคไปสำหรับคลิปนี้นะผมไม่มีอะไรมากครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดือดกว่าเดิมแน่นอน
เดือดกว่าเดิมก็เตรียมพร้อมมาแล้วกันสำหรับใครที่มาพรุ่งนี้
สำหรับใคร ที่รักใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์มาตอนนี้ยังไม่รู้จักชื่อหรอกเดี๋ยวผมจะมีป้ายคอให้แล้วพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มอบป้ายคอสำหรับคนที่
ครับผม
จะลงแล้วไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คร
สวัสดีคัรับผม
บ เจอกันแล้วก็เจอกัน แต่ละคน
ว่า
มาดูรอบที่สองนะครับผม
ไปเขาปาเนกมันใหญ่นอกหูผู้ที่พักเซินบุญผู้แหงของ แตงก็ต้องซ้ำมองปองมองก็ต้องจังเต็งเบงเอกเบงตัง ว่า อันมานกโตกันไปเขาปาเนกมันใหญ่นอกหูผู้ที่พักเซินบุญผู้แหงของแตงก็แดงก็ต้องเส้นแมงก็ต้องซ้ำมองปองมองก็ต้องจังเต็งเบงเอกเบงตัง